สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนครับวันนี้มาพบกับไพรสน Lifestyle สไตล์ของไพรสนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะครับที่อยู่ภาย ภายในวัดป่าบึงหล่มนะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่น่าเคารพกราบไหว้และก็ถ้า ในในในความเชื่อส่วนตัวของตัวเองนะครับ คิดว่าถ้าใครอยากสอบทหารตำรวจหรือข้าราชการนะครับ มาบนบานศาลกล่าวได้นะครับ ในความรู้สึกของตัวเองนะครับ แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละผู้คนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับ อันนี้จะเป็น ศาลศาลหนึ่งนะครับ เพราะว่าพื้นที่พื้นนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น ตามประวัติศาสตร์เพิ่นว่าเป็น ที่ชาวบ้านเล่านะครับเพิ่นเล่าให้ฟังนะครับ เป็นพื้นที่ที่ เป็นการเดินทัพ ของทหารสมัยโบราณนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวจะพาไปถ่ายให้เบิ่งนะครับ นี่คือ ศาลแม่ทัพทหารนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับถอยหลังให้เบิ่งนะครับ อ่านะครับ อันนี้ สิอยู่ท้ายวัดเลยนะครับ อยู่หลังอยู่หลังเขาอีกด้านหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง เดินขึ้นมาข้างเทิงแล้วก็จะมีทางย่างขึ้นมาได้ได้เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีคนมากราบมาไหว้อยู่นะครับ นี่คือศาลแม่ทัพนะครับ เอ่อ ตอนสายๆเย็นๆนะครับก็สิพา ก็สิย่างมากวาด มาถูนะครับ ภายในศาล จะมีหุ่นนะครับ มีหุ่นแม่ทัพนะครับ แนะนำเลยนะครับท่านผู้ใดอยาก สอบทหารเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายให้เบิ่งข้างหน้าอีกรอบนึงท่านผู้ใดอยากสอบทหารนะครับ ทหารตำรวจนะครับ แนะนำให้มาบนได้นะครับ บนก็แล้วแต่พี่น้องนะครับว่าสิบนเอาอีหยังมาถวายนะครับ มาให้นะครับ แต่อย่าไปบนว่ายาติดยานั่นนะครับ น่าสิบ่ได้นะครับ ทหารสมัยก่อนนี้ มีความรักชาติ สูงนะครับ ด้านหน้าก็สิมีรูปปั้นม้ารูปปั้นไก่นะครับรูปปั้นช้างนะครับ เดี๋ยวจะพาย่างรอบๆ อันนี้มันสิรกนะครับ เพราะว่า ใบไม้มันหล่นฝนมันตกยังบ่ทันได้มาเก็บกวาดให้นะครับ รอบๆศาล ศาลเป็นศาลแม่ทัพนะครับ อันนี้ ทุกข่อยเองแต่แต่แต่ข่อยเองมาก็ยัง พอจะมาเห็นคือกันนะครับ พอจะได้มาพ้อได้ ได้ บ่เท่าใดนี่ นี่รอบๆศาลนะครับ ก็จะเป็นเฮ็ด ยกพื้นสูงให้นะครับ คือจั่งเรือนไม้สมัยตะกี้นะครับ มี เขาเอิ้นศาลแม่ทัพนะศาลแม่ทัพทหารนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เท่าที่ได้นอนหรือว่าได้จำวัดอยู่นี่นะครับ ก็มีความ มีความนั่นอยู่นะครับ ก็เอิ้นจั่งใดล่ะ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ล่ะ <laughs> ฮู้สัมผัสได้มันก็บอกบ่ได้เนาะ คันคนเชื่อก็เชื่อคันคนบ่เชื่อก็บ่ บ่เชื่อนะครับศาลแม่ทัพทหารนะครับ เป็นทหารสมัยกรุงศรีนะครับ บางบางท่านก็เล่าให้ฟังเพิ่นเล่าให้ฟังบางทีกับ อีกกระแสหนึ่งเพิ่นก็ว่าเป็นทหารขององค์เป็น ทางเดินทัพของพระเจ้าตากนะครับ นะครับศาล แม่ทัพทหารนะครับมาบนบานศาลกล่าวได้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดป่าบึงหล่มนะครับ คนในพื้นที่เองบางคนก็ยังบ่ฮู้จักนะครับพี่น้อง อันนี้ก็มากระจายให้เบิ่งให้ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แท้ๆนะครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไพรสน Lifestyle สไตล์ของไพรสนนะครับ อีกช่องทางหนึ่งของกระบอกเสียง วัดป่าบึงหล่มนะครับ และชาวบ้านบึงหล่มทั้งหลายนะครับ ครับ สวัสดีครับ